เอาละครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cake XI นะครับ โอเคทุกคนวันนี้ในที่สุดก็มาถึงคิวที่เราจะไปเกรียนโซนแล้วก็ไปเกรียนแชทโลกกันนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่เชิงไปเกรียนนะครับ จะเป็นไปแอคหล่อไปแอคท่าใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับ กิจกรรมแรกนะครับผมเป็นกิจกรรม Top Up นะครับเติมครบได้ถึง 2 นะครับ เพียงแค่ทุกคนเติมเพชรครบ 299 เพชรก็รับ airboard ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นตัวท่าทางตัวนี้นะครับท่าทางตัวนี้เนี่ยเวลากดเนี่ยบางครั้งฟ้าจะเปลี่ยนสีด้วยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของคนยืนแล้วก็ตำแหน่งของคนกดท่าหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ บอกเลยว่าท่านี้ปั่นมากเลยเวลาไปเล่น rank หรือว่าไปเล่น 4v4 นะครับผมใครที่ไม่เติมมาตอนนี้ก็ถือว่าพลาดมาก ๆ เลยนะครับทุกคนกิจกรรมเปิดให้เราเติมนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับกิจกรรมที่2นะครับผมก็จะเป็นแอนิเมชันเปิดตัวแล้วก็เวลาได้ MVP ก็จะเปิดตัวท่านี้นะครับนี่ดูอีกรอบ นะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็นท่าใหม่ที่ผมเคยรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมก็เข้ามาในกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีการันตีได้แน่นอนนะครับผมกิจกรรมนี้ไม่มีอะไรยากซับซ้อนนะครับเพียงแค่เราเลือก 2 อย่างที่ไม่ต้องการออกนะครับแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของนะครับผมก็รางวัลใหญ่จะมีท่าเปิดตัวแล้วก็มี ice wall ตัวนี้นะครับผมโอเคทุกคนก็กิจกรรมมีให้เล่นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับและอันสุดท้ายนะครับที่เด็ดสุดที่รอคอยมานานแสนนานนะครับก็คือ skin ปืนฟาร์มาสนะครับผมที่ผมเคยรีวิวให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็น skin ที่โกงที่สุดแล้วนะครับในบรรดาฟาร์มาสทั้งสิ้นนะครับก็ damage 2อัตราการยิง 1 พลังพิเศษคือเพิ่ม damage พิเศษเวลายิงคนที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับผมโอ้โหแบบโคตรแรงโคตรรัวเลยนะครับก็มาในรูปแบบกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีนะครับผมไม่มีอะไรยากนะครับก็กิจกรรมนี้เปิดให้เราสุ่มวันนี้จนถึงวันที่ 17 มีนาคมนะครับผมโอ้เดือนหน้าเลยนะครับมีเวลาให้เราสุ่มยาวๆเลยนะครับทุกคนเอาละวันนี้ก็ถึงคราวที่เราจะไปแอ็กโซนกันนะครับและผมมีท่าใหม่ที่จะให้ทุกคนดู
I'm the leader of the pack.
นี่เป็นไง ท่าแบบ ท่าเหมือนกังฟูมากเลยทุกคนนี่โคตรเท่แต่ว่าเราจะไม่ได้มา ไปชุดนี้นะเราจะไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปนะครับเราจะใส่ชุดนี้ทุกคน
I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack.
นี่เปลี่ยนร่าง 7K นี่มันโอปป้าชัดๆโอปป้าทุกคนดูเสื้อคอเต่ามันเป็นสีขาวนะ ครับ
I'm the leader of the pack.
นี่นะก็คือมีปีกสีขาวด้วยโหสวยมากเลยอะทุกคนเนี่ยผมว่าจะใส่ชุดนี้ไปลงแรงอยู่เขาน่าจะหมั่นไส้ไล่ซ้ำศพนะทุกทรง มาครับทุกคนโอ้โหกล้ามทองโคตรเยอะ อะไรล่ะครับโทษทีก็แบบถึงจะไม่ใช่กล้ามทองแต่แบบออร่าผมมันก็เตะตานะครับเอา หลงตัวเองหลงตัวเองเฮ้ยมีสาวแบบมายืนดูนะมีสาวมายืนดู อ่ะงงงงงกล้ามทองงงทำไมรู้สึกว่าชุดตัวเองมันตึงกว่ากล้ามทองวะทุกคนเฮ้ย เอางงงงพี่เค้กเฮ้ย รู้จักอีก รู้ได้ไงวะก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะนี่โชว์ท่าใหม่โชว์ท่าใหม่โอ้โหโชว์ เอ้ยเอ้ย ดีดีทุกคนเรียกสัตว์เลี้ยงเรียกสัตว์เลี้ยงมาเอ้ยเป็นไงมีเสือมาเต้นด้วย อี ได้ข่าวว่าตึงห้องนี้ได้ข่าวว่าตึงอ่ะโชว์ท่ามาอีกรอบ หัว นี่เอ้ยชุดผมมันเหมือนกามเทพเลยอะทุกคนเฮ้ย มันหล่อหล่อจัดอะดูทุกคนดูดิ มันหล่อเกินเฮ้ยมีคนกดท่าฟ้าแดง เครียดครับ หาผู้สาวครับเจ็ด เจ็ด อีกรอบอีกรอบดิ ฟืบ นี่ มันหล่อจริงหล่อจริงหล่อจัง น้อง พี่หล่อไหมครับ
Shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons.
เนี่ย เฮ้ยดูนี่นี่มันแก๊งกล้ามทองมาแอ็คอะไรใส่เนี่ยอุ้ยดูดีมีคนใส่กล้ามทอง เย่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  นี่เขาเต้นท่าใหม่แล้วครับเขาไม่ท่าปืนอะไรฟาร์มงฟาร์มาสเชย นี่เต้นท่าใหม่เต้นท่าใหม่ เย้นี่ก็เผาจังเลยเผาจังเลย มาครับผมอยากให้ทุกคนออกกล้องด้วยนะครับผม มาเราปักเลยก็แล้วกัน ปึ๊บ นี่ เฮ้อ ปักแบบไม่กลัวโดนปักตามนะ นี่ <laughs> สายก้น สายก้นดุกดิก อ่ะอีกรอบ เขินว่าวัยรุ่นวัยรุ่นลุม เฮ้ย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  มีคนเอาตูดไปถูเสาธงผมด้วย ทุเรศเกินไม่ไหวนะไม่ไหวนะเราอะ โอเคไปละทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขายน้ำ
ครับสวัสดีครับ
ขายน้ำอะไรเหรอครับ
อยากได้น้ำอะไรล่ะครับ
เออน้ำมะพร้าวก็ได้ครับ
เอาไว้ราดหน้าเหรอ
เฮ้ยร้านนาใครก่อน
เฮ้ย เปล่าเปล่าไม่ได้ขายน้ำอย่างนั้นไม่ได้ขายน้ำที่เอาไว้แบบ
อ๋อ <laughs> ขายน้ำอะไรแล้วขายน้ำอะไร
รับงานเอาไว้ซื้อขนมรับงาน
อ๋อ
ไม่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 เขาอ่านที่เขาพิมพ์อะอยากได้น้ำอะไรล่ะเออถามก่อน
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม เสื้อผมสวยไหมครับ
สวยสวยแต่งตัวแบบอัศวินอะ
เฮ้ย
พี่ชายมอสชายมอส
มอดอะไร
เอ้ย
มอด <laughs> มันมีมอดด้วยเหรอ เอ้า
ลองมอดไอ้ขี้อะ
เฮ้ยพี่เต้เขาทำไมเขาสาเปิดไหม
แต่งตัวที่นะแบบยังไงอะเออข่าวไปดีอะเออ
โอปป้าไหมโอปป้าไหม
พี่ชายสคริป
สคริปต์เหรอไม่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เฮ้ยไม่เตะน้องเขาทำไมนะ
บูมปิดไมค์ก่อนบูม
บอก คนตายปะเนี่ย หรือเปล่าวะ เออ เอ้า อะไร
โลพี่
ว่าไงครับ
เปล่าเปล่าเมื่อกี้ยุคกูไหมเฮียพวกนู้นเข้ามาการ
เอาไม่ใช่น้องไม่ใช่คนรู้จักเหรอ
คนรู้จักทั้งสองคนแหละ
อ๋อ
เออที่พี่ถามว่าขายน้ำอะไรได้ผมบอกปะ
น้ำอะไรครับน้ำอะไร
ขายน้ำเปล่าครับ
โอเคโอเค
อะไรนะเขาว่าอะไรนะหาเอาเสื้อขาวมาจากไหนอะ
อ๋อผมใช้เฮเตอร์ล้างไง
เออพี่ไม่เคยเห็นนะมันเอามาจากมันเอายังไงพี่มันมีด้วยเหรอเอาจากไหนบอกหน่อยได้ปะ
เอามากับกิจกรรมที่มันเป็นคอเต่าสีดำไง
เมื่อไหร่อะนานยัง
นานแล้วมันแรนะตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนซื้อทัน
เออ ไม่เคยเห็นนะ
ใช่มันแรตั้งแต่ FreeFire เปิดอะ ไม่ใช่เพิ่งเปิดนะแบบเปิดไปสักพักหนึ่งแล้วอะ
เปิดเลยเปิดใจเหรอ
เปิดตูดครับ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
พิมพ์อะไรอีกเนี่ย
เปิดรอเลย
แล้วตัวนี้ทันปะเฮ้ทันครับทันทันแต่ไม่ซื้อ
ทันหมดอะเลยไม่ซื้อเออเออ
เออทันหมดแล้วแต่ไม่ซื้อไม่มีตังค์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยนี่มันชุดโอวัลตินโอ้โหหมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
หมดไป680 บาทครับ
โอ้โหโคตรคุ้มผมซื้อแต่โค้ดหมด900ไม่เห็นได้พอเลย น้ำตาจะไหล
เรียนไม่ออกเหรอครับ
เออนี่ซื้อหมดเท่าไหร่นะ
เหรียญไม่ออกเลยไม่ออกสักเหรียญเลย
มีคนหมด600 700 800 900เฮียไว้หมดสักบาทไม่พูด
เออไม่คนไม่เติมยังไม่คุยเลยใช่ไหม
จริง
ชุดน้องหมาอันนี้แลเข้ามาถึงอะไรอะ
ก็แลอยู่นะครับชุดเนี้ย
ชุดผมเลยครับ
ไม่ชุดน้องหมาที่เขาบอกอะ
แลอยู่แลอยู่
ชุดหมาอะไรก่อนผมยังไม่รู้เลยอ๋อไอ้ที่เขาใส่นะ
ที่เขาใส่อะครับ ใช่ครับใช่ใช่
เหรอไม่ผมมีชุดแรกกว่านี้อีกดูดูดู
อย่างหมูนะไม่คิดที่อะไรเลยอะ
มีชุดนี้เปล่ามีชุดนี้เปล่าเอาศึกศึกขิงชุดแล้วทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยววะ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 เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ อ้าวไม่มีนี่หว่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงชุดนี้ปะ
ไม่ต้องเถียงหมวกเอฟแลสุดเลย
เฮ้ยอุ้ยเท่มากเลยครับเท่มาก นี่นี่นี่เสื้อผมแรสุดครับเสื้อผมแรสุดเฮ้ยนี่มันศึกขิงชุดด้วยเฮ้ยเชื่อไหมผมมีชุดที่แบบที่แรงกว่านี้อีกถ้าใครมีนะผมนับถือเลยว่าคนนี้นี่โคตรเก่าแก่นี่มีชุดเหมือนผมเปล่า
อ๋อ ก็
โอ้ย
เอามีไหม
อีกรหัส
มีไหมผมท้าเลยมีไหมเสื้อกล้ามเลย
อีกรหัสโดนแบน5 วัน
มีท่าแบบมีท่าใหม่ๆไหมครับ
มีอันนี้เปล่ามีอันนี้เปล่า
มีครับมีครับ
นี่ชุดเด็กมีเปล่า
มีครับ
มีเดี๋ยวคนมาโม้กัน
ไหนไหนไหน
<laughs> มีแต่คนโม้
โม้ ขนาดผมเนาะที่ผมของก็โคตรเยอะบอกแค่นั้นเลย
เออคนไม่มียังไม่คุยเลยเออ
เออแล้วคุยทำไมวะ
ตัวนี้
ไหนไหนไหน
เออคุยสาวไม่ได้มาโม้พวกพี่
อันนี้ปะ
ชุดนี้เหรออ๋อชุดนั้นไม่มีนะชุดนั้นไม่มีนะนี่
ชุดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว
หาชุดที่แบบว่าคนอื่นเขาไม่มีกัน
มีด้วยเหรอ
มีชุดซีซั่นหนึ่งวะชุดซีซั่นหนึ่งอ่ะ
โอ้แบตเหลือห้าเฉยเลย
อ่าได้ลองเป็นหมดมีครับมีครับซื้อท่านหนึ่งก็มีครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
นี่มีชุดนี้เปล่า
มีครับมีครับ
เฮ้ยชุดไก่นี่แน่เหรอ
เอ้ย
ชุดไก่มันแรงเหรอ
ใช่ชุดไก่ไงไม่มีหรอไม่มีอย่าพูด
เออไม่มีพูด
ผม
ชุดไก่นี่ใช้ทองซื้อเอาเลยนะไม่ได้ใช้เพชรนะเออ
ใช่เชียว
เฮ้ยผม
เออ
มี
ทองเออชุดนี้เติมมาประมาณเกือบ2,000เลยนะ
สองพัน
แรงนะ
2,000 บาทเหรอ
2,000 ทอง
อืม
พามนึกว่าจะไม่ตบมุกชุดนี้แหละครับอย่าเถียงผมผมใช้โอโมซักกับมือ
นี่ชุดนี้แหละไม่มีใครมีหรอกตอนนี้เราไปเก็บมันในถ้ำมังกร
มีท่าแร่ๆไหมครับมีท่าแร่ๆไหม
มีนะ
ไหนไหน
เออมีอยู่เดี๋ยวเอามาให้ดู
ไอดีแปดหลักแล้วก็เลขหนึ่งนำหน้านี่ไม่แรงก็ไม่รู้จะว่าไงละ
เออแล้วเขาทำอักษรสียังไงวะอักษรสีหน้าโปรไฟล์เนี่ย
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่บอกครับ
ทำไงวะ เอาไม่ได้ถามเออไม่ได้ถาม
อ๋อขอโทษครับ
อะไรเมื่อกี้คุณถามว่าทำยังไงแล้วคุณไม่ได้ถามได้ไง
เอาไม่ได้ถามใครดี
เออ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
อ๋อพูดลอยๆใช่ไหม
เออใช่พูดเลยเลยใครจะรับก็รับไป
เขาเรียกว่าไม่เต็มบาทหรือเปล่าไม่เต็มบาทหรือเปล่าไม่เต็มสมองไม่เต็มอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
ไม่เขา
ใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ย กลืนนี่ก็กลืน
โอ้พี่มันหลายรอบแล้วไม่มีอย่าพูดนี่มันพูดอะไรแย่เลยอ่ะเออก็เนี่ยพี่นะไอดีนี้แหละที่ว่าโดนแบน5 วันอ่ะ
ทำไมไปทำอะไรมาโดนแบน
แต่พรุ่ง ไม่รู้ดิพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เล่นได้แล้วพรุ่งนี้เข้าได้ช่วงเย็นๆเนี่ยเข้าได้ยาวอันนี้ที่แบนกูอะไรสาระ ไม่ได้เล่นสคริปต์หรือเล่นโปรเล่นอะไรนะพี่ไม่น่าโปรด้วยซ้ำเล่นธรรมชาติอะเล่นเหมือนที่โคเล่นกันอะ
อืม วัยรุ่นธรรมชาติใช่ไหม
อะไรธรรมชาติ
เอ็งบอกเล่นธรรมชาติไง วัยรุ่นพลังธรรมชาติใช่ไหม
ท้อ
ละขอตัวละ
จะตาเล่ในเฟซผมอะ
เฮ้ ยเฮ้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 ย
เฮ้ย
เฟซอะไรวะ
เฮ้ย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 
กูเจอเทวดาว่ะ
ผมเทวดาตัวน้อยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
อุ้ย
มา
ใส่ตัวเลขโรมันด้วยว่ะ
ใช่ครับผมเป็นกามเทพครับ
โอ้โห
แต่ว่า คนแถวบ้านผมเรียกว่าหื่นกามเฉยเลยครับเฮ้ย
ว่ากันมา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เยสเสียงรอด
ฮัลโหลสวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ ชื่อต๊อตตินะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ออกกลุ่มเฉย
ยมทูตก็มายมทูตก็มาไอ้เหี้ยเทวดาก็มีไอ้สัตว์
เย็ดเลือกเอาเลยครับว่าจะลงนรกหรือขึ้นสวรรค์
สวัสดีว่าสวัสดีเจ็ด
เย็ด
ไม่ฟังถ้า
ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้า
หาแล้วไอ้น้องหาแล้ว
ฟังครับฟังท่าอะไรครับ
ถ้าใจเราร้อนแรงอ่ะกระทะทองแดงอ่ะก็แค่เครื่องครัวครับน้อง
เย็ดแค่เธออยากคิวต้นนิ้วก็แค่สไลเดอร์
ใช่เย้เอาเลย
นะครับผมบอกแล้วกามเทพกำลังจะตกนรกตอนนี้แหละดูทรง
เอ
อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ย
อมาด้วยกัน
มาได้ พี่ชายผมเองมันไม่ต้องเรียกพี่หรอกผมเรียกเป็นลุงตลอดเลยมันไส้ เดี๋ยวมันปลาไป30
อ๋อ อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ย
เออ 19
เอา
19เท่ากันเหรอ
ไม่ผม 19จะเข้า 20นี่แหละเดือนนี้จะเข้า20
ใช่ 19
อ๋อเกิดเดือนกุมภาเหรอครับ
ผมก็เลยเรียกมัน
อะไรนะ
เกิดเดือนกุมภาเหรอ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวอะไร
ว่า
เนี่ยหาสาวมาหน่อยดีหาสาวมาหน่อยเหงา
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งหาเข้ามาผู้ชายวะเดี๋ยวกูคุยกับเมียกูก่อน
อ่า
อ่านไอ้เหี้ยลุงมีเมียฮัลโหล ลุงบอกผมว่าไม่มีเว้ย ไอ้เหี้ยลุงกว่าแล้วลุง
เหี้ย
ตาม
จะพูด
เอาลุง
ครับครับเดี๋ยวป้าพาไป
ปาวัสซน มาทุกคนห้องต่อไปนะครับผมห้องนี้แบบเฮ้ยสาวก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยืนเข้ามาแล้วก็แบบยืนเป็นนางแบบโชว์ความสวยของชุดเลยนะ ไม่ขยงไม่ขยับเลยนะ <laughs> สาวๆว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับวัยรุ่นเอาท่าใหม่ไปดูนะครับนี่ สนใจเข้าสำนักเค้กเซี่ยวหมิงไหมครับ สำนักอะไรนะเอางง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 ท่าอะไรอ่ะทำไมมีเสือมาเต้นด้วย เฮ้ยห้องนี้20คนทำเป็นเล่นไปนี่โชว์ท่าฟาร์มาสใหม่ FC บอกพี่ไม่โชว์ท่าฟาร์มาสเลยอะนะเป็นไงกดแบบ กดให้เบื่อเลยนะครับทุกคนน้องๆ เป็นไง เฮ้ย เกินไปอะเปล่าเมียอาร์ม <laughs> เมื่อกี้เมียใคร add มา นายอาร์มอาร์มดูดิ add มารัวๆเลย <laughs> ใครวะ คนไหนวะเดี๋ยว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 ตามหาคนนี้คนนี้คนตะกำทอง ผัวไปไหนครับผัวไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผัวไปไหนครับ <laughs> โอ้พิมพ์ผิดอีกแล้วพิมพ์ผิด3รอบตายละวัดซาน นี่แอปเปิลบอ ไม่คือเขา add มารัวๆนะทุกคนแบบผมไม่รับ add เขาสักทีเขา add ใหม่นั่นแหละเมียชาวบ้านเมียชาวบ้าน มันคือ CF ทำไมใครชื่ออาร์มก็มาดูนะครับเมียใครไม่รู้นะครับผมดีเวล68ขั้น257นะครับคลิปนี้ประจานครับประจานครับ ท่านเปลี่ยนชื่ออ๋อเขาเลิกกันแล้วเหรอเลิกกันละบอ เอ เสื้อผมนี่มันหล่อจริงนะทุกคนอ่ะจริงไม่ได้ล้อเล่น มันมีคนใหม่โอ้น่าสงสารจัง คนมันหน้าเลย ผมโดนด่าดูทรงแล้วไม่ใช่ดี นี่ คนที่99เลยนะครับจัดไปซี นี่แอ็กแอ็กแอ็กแป๊บแอ็กแป๊บ นี่แอ็กสาวแอ็กสาว เฮ้ยไม่เอาไม่หัวโตครับไม่ชอบ เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินเกินเกิน ได้ด่ากันแล้วนะ โคตรเดือดเลยกู ทำไมโซนอันนี้มันปั่นจังวะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปดันแรงต่อนะครับผมทั้ง 44 แล้วก็แรงใหญ่นะครับก็ช่วงนี้ขยันเล่นซะหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย